ยังไงก็คงต้องบอกว่ายินดีต้อนรับสู่อบิดอสนะคะ ค่ะ ขออนุญาตหน่อยนะคะ ในตอนนั้นที่ไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นบุกโจมตีแซงทัมทาวเวอร์ ประธานใหญ่พูดกับฉันว่าอย่างนั้นค่ะ ฉันจะยึดครองแซงทัมทาวเวอร์นะสิ ทำไมน่ะเหรอ ก็จะได้ใช้อาวุธโบราณมาไว้ในกำมือได้แล้วนะสิ เพราะงั้นก็เลยต้องการพลังของแซงทัมทาวเวอร์ เรื่องรายละเอียดข้ามไปเลยแล้วกัน ตอนนี้โคคิวทอสอยู่ภายใต้การควบคุมของไคเซอร์คอร์ปอเรชั่น เจ้าของเมืองแห่งการศึกษาแห่งนี้ไม่ใช่ทั้งเกมมาเทียหรือองค์การนักเรียน แต่เป็นพวกฉันต่างหาก ตอนนั้นฉันไม่มีเวลาที่จะคิดว่ากฎอาญาศึกกับหอคอยแห่งคำลวงจะมาถึงพร้อมกัน แต่พอลองมาคิดดูย้อนดูแล้ว มันก็เป็นคำพูดที่แปลกมากเลยค่ะ อาวุธยุทโธปกรณ์โบราณ เป็นคำพูดที่ฟังดูเข้ากันกับหัวหน้าองค์กรธุรกิจเลยใช่ไหมล่ะคะ เพราะในเวลาปกติเราไม่สังเกตเห็นจุดเชื่อมโยงระหว่างคำว่าไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นกับอาวุธยุทโธปกรณ์โบราณ ค่ะ และจุดเชื่อมโยงทั้งสองก็คือ อะไรกัน เป็นแบบนี้เองหรอกเหรอ รุ่นพี่โฮชิโนะ สุดท้ายแล้วที่ไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นหาอยู่ในทะเลทรายก็คืออาวุธยุทโธปกรณ์โบราณสินะ สาเหตุที่แท้จริงที่ไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นมาแย่งที่ดินในเขตปกครองตนเองของอบิดอสของพวกเราก็คือ ฉันก็สงสัยมาตลอดเลยว่ามันคืออะไร พอรู้เข้าก็แทบเข่าทรุดเลยแฮะ อาวุธยุทโธปกรณ์โบราณเหรอ บ้าไปแล้วหรือไง ไม่ใช่เด็กๆกันแล้วนะ น่าสมเพช ไม่คิดเลยว่าที่บอกว่าล่าสมบัติเป็นเรื่องจริง ไม่หรอก ถ้ามองดีๆมันก็เหมาะกับสันดานของเจ้าพวกนั้นอยู่แล้วหรอก ถ้าเป็นอาวุธทรงพลังที่ซื้อได้ด้วยเงินไม่ได้ พวกนั้นก็คงยอมทำทุกวิถีทางเพื่อได้มันมา ใช่ค่ะ ตอนนั้นไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นก็โจมตีองค์การนักเรียนด้วยเพียงเพราะเหตุผลที่ว่าอาวุธยุทโธปกรณ์โบราณมาไว้ในมือแล้วค่ะ นั่นเป็นการเคลื่อนไหวราวกับตัวเองสามารถต่อสู้กับผู้คนทั้งทั่วโคคิวทอสได้โดยไม่ต้องกังวลกับอนาคต ใช่ ที่ช่วงนี้ไคเซอร์ PMC มาที่ทะเลทรายบ่อยขึ้นก็เพราะเป็นเรื่องนี้สินะ แล้วต้องทำยังไงต่อล่ะ อายาเนะ ให้เราไปขุดค้น PMC แล้วเอาอาวุธยุทโธปกรณ์โบราณกลับมาใช่ไหมอ่ะ ใช่ค่ะ แต่ตรงที่ตรงนั้นยังเป็นพื้นที่บุคคลของไคเซอร์คอร์ปอเรชั่น อย่างนี้นี่เอง ถ้างั้นก็คงไม่มีทางเลือกนอกจากทำตามสไตล์ของชิโรโกะจังสินะ คะ เดี๋ยวก่อนสิคะ ฉันไม่ได้บอกว่าต้องทำอย่างนั้น ก็แค่อย่าให้โดนจับได้ก็พอแล้วใช่ไหมเล่า รีบเข้ารีบออกไง อือ ก็เราต้องได้สิ่งนั้นมาถึงจะไปจับตัวชิโรโกะจังได้นี่นา ตอนนี้ไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นถอนกำลังออกจากฐานแล้วค่ะ ข้างในนั้นน่าจะไม่มีใครเลย งั้นเหรอ ใช่ค่ะ แต่ยังไงก็เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลของไคเซอร์นะคะ เราเลยไม่รู้ว่าไคเซอร์จะกลับมาอีกตอนไหน ทุกคนระวังตัวด้วย ฮ่าฮ่า อย่างนี้เองสินะ ลุงว่าจะเข้าไประบายความโกรธซะหน่อยเสียดายจัง ถึงจะไม่มีคนแต่เราก็ต้องสวมหน้ากากไว้สินะคะ อานิเนะจังเนี่ยรู้งานและก็รู้ใจที่สุดเลย เออ แค่เอามันกลับมาไว้ที่นี่ก็สิ้นเรื่องใช่ไหม งานง่ายกว่าที่คิดอีกแฮะ ไม่ค่ะ คณะกรรมการแผนงานทุกคน เราย้ายสิ่งนั้นมาไม่ได้ค่ะ คุณฮิมาริ พวกคุณแค่ไปตามหาตำแหน่งของมันมาก็พอ ย้ายอาวุธนั่นมาไม่ได้เหรอ สงสัยมันจะใหญ่มากเลยสินะ ใช่ค่ะ จากข้อมูลที่คุณครูได้มา อาวุธยุทโธปกรณ์โบราณที่ว่านั่นก็คือ เรือรบอวกาศนะคะ ว่าไงนะ อะไรเนี่ย พวกเธอมาที่นี่ได้ยังไง เห็นว่าท้องฟ้ากลับมาเป็นปกติแล้ว เลยเข้ามาดูฐานซะหน่อย มีผู้บุกรุกสินะ พอหอคอยหายไปไคเซอร์ก็ค่อยๆกลับมาที่นี่แล้วสินะ แต่เดิมทีแล้วตรงนี้มันก็เป็นที่ดินของเรานะคะ ใช่ หน้าด้านอยู่ตรงนี้ได้ไงกันนะ แต่ว่าในเอกสารแล้วที่นี่ยัง จะทำแบบนั้นได้ไหมนะ แต่ตอนนี้โคคีทอสก็อยู่ในสถานการณ์ที่สับสนอลหม่านอยู่ ครูน่าจะต้องมาแบ่งรับแบ่งสู้บ้างล่ะนะ ว้าว พลังของผู้ใหญ่ ฮ่าฮ่าฮ่า ว้าย ยังมีพวกที่หลงเหลืออยู่อีกเหรอเนี่ย ก็ดี งั้นมาจัดการมันให้หมดหมดเลย ค่ะ เราจะมุ่งหน้าไปยังพิกัด คุณครูคะ รบกวนสั่งการด้วย เอาล่ะ เริ่มเลย พิกัดอยู่ทางนั้นค่ะ ทางนี้ ทางนี้ มีทางเข้าเชื่อมชั้นใต้ดินด้วย นั่นสิคะ ค่อนข้างลึกเลยนะเนี่ย ไปกันเลย ทีนี้มัน ทางเดินที่เป็นเครื่องจักรสินะ ลองเข้าไปกันอีกหน่อยเถอะ ฝั่งนั้นดูสะอาดสะอ้านกว่านะคะ ทางนี้ ทางนี้ ที่นี่น่าจะเป็นบันได โห นี่มัน ว่าแล้วเป็นไปตามนั้นจริงด้วยสินะคะ เป็นเรือรบจริงด้วย เข้าไปข้างในกันเถอะ ค่ะ